สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตภาส Kajin วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมกันนะครับ ครูผู้สอนชื่อนายประสงค์ ปุ๊กคำนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้ำผักและผลไม้มาลีนะครับ มีสามรสชาตินะครับ มีมะเขือเทศ มีผัก มีแครอทนะครับ วันนี้ผมเลือกน้ำแครอทมาชิมให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าน้ำแครอทมีวิตามินเอ มีวิตามินเอ มีส่วนช่วยในการมองเห็น ก่อนที่เพื่อนๆจะดื่ม เพื่อนๆอย่าลืมอ่านฉลากข้างขวดนะครับ วันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุ อย่าลืมเขย่าขวดก่อนดื่มนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย หอมมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ อร่อยสดชื่นมากเลยครับ เพื่อนๆอย่าลืมหาน้ำแครอท น้ำผักผลไม้ 100% มาดื่มกันนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ก่อนจากกันวันนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย